จะมีใครนึกบ้างไหมคะว่าอาชีพนักแสดงตัวตลกค่ะเป็นอาชีพในฝันของผู้ชายคนหนึ่งนะคะจุดเริ่มต้นมาจากความชอบและพัฒนาฝีมือมาอย่างต่อเนื่องหลายปีค่ะจนกระทั่งมีชื่อเสียงได้มีโอกาสแสดงทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังได้มีการแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นที่สนใจเพื่อทำเป็นอาชีพเสริมด้วยค่ะ คุณกฤษณะคำกองเจ้าของธุรกิจนักแสดงตัวตลกนะคะที่ร่วมก่อตั้งขึ้นมากับเพื่อนๆเล่าให้ฟังว่ากว่าจะมาเป็นนักแสดงตัวตลกนะคะเขาผ่านงานรับจ้างมาหลายอย่างค่ะอย่างเช่นพนักงานปั๊มน้ำมันนะคะพนักงานบริการในร้านอาหารหรือว่าแม้แต่พนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะเขาได้ไปเดินที่ถนนข้าวสารค่ะก็เห็นต่างชาติเล่นอุปกรณ์บางอย่างที่โยนไปโยนมานะคะหรือว่า juggling ค่ะซึ่งในเวลานั้นเขาไม่รู้นะคะว่าคืออะไรรู้แค่เพียงว่าเขาชอบแล้วก็อยากจะลองเล่นดูบ้าง เมื่อความชอบเกิดขึ้นค่ะแรงบันดาลใจในการขวนขวายหาความรู้ก็ตามมาทั้งการฝึกฝนและทำอุปกรณ์ขึ้นมาเองนะคะแล้วปรากฏว่าขายได้ค่ะทีนี้พอผ่านไปประมาณสามปีเขาก็เลยตัดสินใจยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักนะคะซึ่งก่อนที่จะเริ่มธุรกิจนี้เนี่ยเขาก็ไปทดลองทำอย่างอื่นมาก่อนนะคะอย่างเช่นร้านอาหารแต่ปรากฏว่าไปไม่รอดเพราะว่าไม่มีความถนัดค่ะ ทั้งนี้จากการฝึกฝนแล้วก็ไปตามงานแสดงต่างๆนะคะทำให้เขารู้จักเพื่อนๆในวงการที่เกี่ยวกับนักแสดงตัวตลกมากขึ้นและแน่นอนว่าความรู้ในศาสตร์ต่างๆก็ต้องมากขึ้นด้วยค่ะเมื่อแต่ละคนมีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายมารวมตัวกันความคิดในเชิงธุรกิจก็ตามมาค่ะ
มีตัวตลก มี stilt walker ตัวเดินขายาวครับ มีละครใบ้ มี juggling มีมายากล นะฮะและเราเนี่ยก็จะนอกจากเป็นการแสดงแบบพื้นฐาน นะฮะ เรายังสามารถที่จะ create งานใหม่ๆขึ้นมาอีกด้วยนะครับโดยการรวมหัวกันนี่แหละเราทุกอาทิตย์เราก็จะมีการประชุมกันนะฮะเราจะนั่งประชุมกันว่าเราอยากจะทำงานอะไรในในอาทิตย์ที่ผ่านมาของแต่ละคนเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยฮะแล้ว สิ่งที่อยากจะทำเราก็มาแชร์มารวมกันว่าเราควรจะเอามายากลมาผสมกับ juggling ดีไหม เอ๊ะมันจะออกมางานเป็นยังไงนะ ลองเอา juggling มาผสมกับการเดินขายาว มันจะออกมาเป็นยังไง มันจะเกิดการต่อยอดครับ
แนวคิดในการทำธุรกิจของคุณกฤษณะนะคะไม่ใช่เพียงแค่ว่าความถนัดหรือว่าได้เจอสมาชิกที่มีความสามารถในการมารวมตัวเท่านั้นนะคะแต่เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะย้อนวัยเด็กให้กับคนยุคนี้ค่ะเพื่อระลึกถึงความทรงจำที่สดใสนะคะประกอบกับได้ไปศึกษาหาความรู้ด้านนี้ที่ต่างประเทศด้วยซึ่งการสอนแสดงตัวตลกเนี่ยมีเฉพาะเลยนะคะเขาก็เลยมองว่าประเทศไทยน่าจะมีธุรกิจลักษณะนี้บ้างค่ะ
ภาพบรรยากาศของ circus หรือละครคณะละครสัตว์เนี่ยมันเป็นภาพที่แบบเหมือนกับย้ำเตือนเราเมื่อสมัยก่อนว่าเราตอนเราเป็นเด็กเนี่ยพ่อแม่เนี่ยจูงมือลูก ไปดู คณะละครสัตว์หรือการแสดงอะไรอย่างเงี้ยมหรสพแต่ภาพทุกวันนี้บ้านเราไม่ค่อยมีฮะพ่อก็นั่งอ่าน เล่น iPad แม่เล่นโทรศัพท์มือถือลูกก็ติดเกมอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมอยากให้ภาพนั้นนะกลับมา กลับมาภาพเหล่านั้นนะกลับมาอยู่ที่เมืองไทยบ้างนะครับผม ผมก็เลยกลับมาจากเมืองนอกแล้วพูดกับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการแล้วก็ทำด้วยกันนะครับว่าเราเราน่าจะ มีคณะละครสัตว์เป็นของคนไทยเอง
การตอบรับของธุรกิจนี้คุณกฤษณะก็บอกว่าค่อนข้างดีค่ะ
ใช่ครับชุดคอสตูมที่ตัดถ้าเกิดสั่งมาจากเมืองนอกเนี่ยก็น่าเกือบสามหมื่นนะครับ แต่ ของผมเนี่ย ผมตัดเย็บเสื้อผ้าเอง นะครับโดยจะมีอุปกรณ์มีผ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะตัดเย็บเสื้อผ้าเองและรองเท้า ผมทำเอง มันก็เลยช่วยประหยัด ครับผมแต่ว่าในส่วนของอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องซื้อจากเมืองนอกจริงๆเพราะว่าเราไม่สามารถทำเองได้ก็ค่อนข้างสูงแต่ว่ามันเป็นการลงทุนไม่แค่ครั้งเดียวฮะ เราสามารถใช้ได้ห้าปีถึงสิบปีถ้าอุปกรณ์นั้นดีจริงๆ
สำหรับภาวะเศรษฐกิจในประเทศค่ะยอมรับว่ามีผลต่อธุรกิจเหมือนกันแต่ไม่มากนะคะเนื่องจากว่ามีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้วแล้วก็บุคลากรที่มาช่วยส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องการหาความรู้แล้วก็อยากมีรายได้เสริมค่ะก็จะเป็นการให้งานเป็นจ็อบๆหรือว่ารับผิดชอบเป็นงานๆไปก็เลยไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายต่อธุรกิจนะคะอย่างไรก็ตามค่ะคุณกฤษณะก็เชื่อว่าธุรกิจนักแสดงตัวตลกยังไปต่อได้นะคะเพราะว่าประเทศไทยค่ะเป็นเมืองยิ้มคนขาดรอยยิ้มไม่ได้นะคะเด็กๆต้องการเสียงหัวเราะดังนั้นอาชีพนักแสดงตัวตลกก็คงไม่หายไปจากเมืองไทยค่ะ อาชีพนี้นะคะตอนนี้ก็ถือว่ามีจำนวนมากขึ้นค่ะแต่ว่าคุณกฤษณะก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาอยู่เหนือกว่าคู่แข่งก็คือว่าการไปเรียนรู้ประสบการณ์จากต่างประเทศเพื่อที่จะนำมาปรับประยุกต์กับธุรกิจในไทยค่ะ